สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ จากตู้กาชาธาตุน้ำยอดนิยมนะครับ Ranger สองตัวแรกที่ผมรีวิวล่าสุดไปแล้วนะครับเป็นตัวโคนี่นักเรียนนะครับแล้วก็บอสจระเข้นะครับใครยังไม่ดูคลิปก็เข้ามาดูคลิปกันได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับมาถึงคิวของเจ้าสตีฟเครื่องชงกาแฟยักษ์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานของสตีฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคือตัวสตีฟเนี่ย skill เขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงมากๆนะครับกับตัวเซตโชมารูจากโคโรโบอินุยาชานะครับก็คือมีการทำ stun นะครับทะลุอมตะแล้วก็บีบศัตรูเนี่ยมารวมตัวกันอาจจะมีความต่างนิดนึงนะสตีฟนี่จะแบบวนๆอยู่ในกลุ่มข้างหน้านะครับแต่ว่าเซตโชมารูเนี่ยมีการข้ามกลุ่มหน้าไปประมาณหนึ่งอ่าการใช้งานก็จะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าเซตโชมารูเนี่ยออกมานานมากแล้วแต่ในยุคนั้นเนี่ยบน top ตำนานนะครับใช้ใช้นะครับเซตโชมารูกันเพียบเลยนะอ่าแต่ว่ายุคนั้นเนี่ย Ranger ทางป่วนนะครับกับทาง combo เนี่ยมันยังมีไม่เยอะมากเหมือนปัจจุบันอ่าทางปัจจุบันเนี่ยตัวป่วนนะครับที่ combo ความสามารถได้ด้วยเนี่ยมันเยอะเออมันเยอะมากครับทำให้ลีกสูงๆเนี่ยระดับ master ขึ้นไปนะครับจะเห็นตัวสตีฟเนี่ยน้อยมากๆอ่าอาจจะเห็นอยู่บ้างแหละแต่ว่าเห็นไม่เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าวันนี้จะมารีวิวแล้วก็ทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการใช้งานของสตีฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะจริงๆเนี่ยถ้าลีกที่ไม่สูงมากนักนะครับได้ตัวสตีฟมาเนี่ยผมว่าการใช้งานก็ดีอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูการทดสอบกันดีกว่านะครับโอเคดูกันที่ status นะครับสตีฟเครื่องชงกาแฟยักษ์เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำมีพลังเวทโจมตีเดิมนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนี่ประมาณ เจ็ดแสน max นี่ล้านสามสูงอยู่เหมือนกันนะอ่าตัวนี้มี damage พิษนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็น damage หลักเนี่ยการตัดสินใจที่จะนำมาใช้งานเนี่ยมันน่าจะง่ายขึ้นนะอ่าพอเป็น damage พิษนะครับมันก็เลยการใช้งานก็ลดระดับลงมานิดนึงอ่า พลังชีวิตนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านห้า max นี่สี่ล้านแปดก็ยังไม่ได้เยอะมากนักนะครับแถมมันยืนใกล้ซะด้วยนะอ่าสองร้อยยี่สิบนะครับยืนเท่าบอสจระเข้เลยนะเป็นตำแหน่งกักนะครับจะใกล้ก็ไม่ใกล้นะครับจะกลางก็ไม่กลางนะครับคือเป็นไหวพริบด้วยก็จะเปราะบางนะครับก็มีความเสี่ยงสูงนะอ่าไปเจอธาตุไม้นี่หายวับแน่นอนนะครับอ่าเคลื่อนที่เก้าสิบสองนะครับก็ถือว่าไวอยู่เหมือนกันนะความเร็วในการโจมตีอันนี้สูงเลยนะครับ อ่า cooldown Ranger ปกติครับ ultra เก้า hyper สิบสาม max ก็จะห่านครึ่งนะครับแร่ธาตุนี่ถือว่าแอบใช้เยอะไปนิดนึงอ่าจริงๆเนี่ยก็จะเรียกว่ากลางๆก็ได้นะแต่ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่ในลีกสูงสมัยนี้เนี่ยเพชรหนึ่งขึ้นไปเนี่ยมันจำเป็นจะต้องหันมาใส่เกียร์ทางลดแร่แล้วนะเพื่อที่จะปล่อยตัวออกมาสู้กับศัตรูนะครับอ่าจากนั้นเนี่ยใช้แร่เยอะประมาณนี้นี่ก็มีความเสี่ยงนะอ่ะ skill หนึ่งครับ drip อย่างรุนแรงนะครับอ่าก็จะ drip กาแฟนะครับ buff หน้าป้อมนะ skill นี้นะครับก็เป็นการ buff ต้าน skill แล้วก็อัตราการใช้ skill นะครับอ่ากลุ่ม Ranger ประเภทที่ buff นะครับหลบ skill ต้าน skill เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันช่วยทีมได้ชัดเจนจริงนะอ่าเมื่อ buff ขึ้นมาแล้วเนี่ย Ranger ก็จะหลบนะครับอ่าไม่หลบก็ต้านนะครับตามค่า buff นะครับมันก็ถือว่าช่วยทีมได้ดีนะ skill นี้ buff หน้าป้อมนะครับกว้าง สองร้อย ห้าสิบ จุด cooldown skill สิบสอง วิ อ่าแต่ว่าหลบ skill มาก่อนนะหลบ skill คือไม่โดนเลยนะครับต้านก็คือจับไปหักล้าง damage skill นั่นเองนะส่วน skill สองครับเป็น skill หลักที่เราต้องการครับก็จะเป็น damage พิษนะครับอ่า damage พิษเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะอ่าทะลุอมตะนะครับแล้วก็ stun แล้วก็บีบศัตรูมารวมตัวกันโอ้โห skill นี้แบบว่าเพียบเลยทีเดียวนะ skill นี้กว้างสองร้อยเจ็ดสิบจุดก็จะอยู่กลุ่มๆแถวๆข้างหน้านะแต่ก็ได้อยู่นะสองร้อยเจ็ดสิบจุดนะครับจริงๆถ้าเกิดกว้างสักสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยเนี่ยมันก็จะเจ๋งขึ้นมามากกว่านี้นะครับ cooldown skill ต่ำอ่าถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ultra แปดวินะครับ hyper นะครับลดลงมาเหลือหกวินะครับความสามารถ hyper ขัดจรวดอ่าก็แล้วแต่ความชอบนะถ้าขัดจรวดกันเยอะๆนะครับก็เงางามวอลแวบเลยเดียวไม่ใช่จรวดก็จะแบบว่าหนืดๆนะครับก็จะปล่อยออกมาน้อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดในลีกที่ไม่สูงสักเท่าไหร่เนี่ย ขีปนาวุธเนี่ยมันก็ยิงกันตายนะเพราะว่า Ranger จะเปราะบางครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่ลีกสูงหน่อยนะครับอ่าตัว buff อมตะตัวอะไรประมาณนี้มันก็จะเยอะแต่จริงๆเนี่ยขีปนาวุธเนี่ยเล่นแบบ combo นะครับพัดไปอัดป้อมแล้วก็ยิงขีปนาวุธใส่นะจริงๆใช้ได้ทุกลีกนะ step นี้นี่แบบว่าน่ากลัวมากนะครับ การใส่เกียร์นะครับก็ถ้ามีแต่เกียร์ฟรีนะก็เป็นไม้คทาแห่งเกียรติยศก็ได้นะครับหรือว่าคาถามนต์ดำก็ได้นะส่วนช่องกลางนะครับก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดช่องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill ครับหรือถ้าไม่เอา damage เลยนะครับอ่าไม่สนใจ damage เลยนะครับก็สาย buff ทั่วไปเลยนะครับค้อนไม้กวาดรองเท้าแล้วก็กระเป๋าอ่าเอาไว้ใช้ buff นะครับแล้วก็อ่าทำ stun บีบศัตรูเอาแค่นั้นพอ อ่าเดี๋ยวมาทดสอบดูกันที่ stage หลักดูก่อนนะครับ อ่าว่าการใช้งานเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับ คือ Ranger บางตัวเนี่ยมันจะใช้งานได้สองรูปแบบถ้าไม่มีเกียร์ดีๆแล้ว damage ไม่ได้แบบน่าสนใจมากนะครับก็ปรับเป็นเกียร์สาย buff ไปเลยนะ เออเกียร์เนี่ยปรับได้นะครับเพราะว่าบางคนมีอยู่เท่านั้นนะ โอเคใช้ได้อยู่ หนึ่งพันแปดสิบแปด นะครับนี่ drip กาแฟนะครับ ก็เอฟเฟกถือว่าก็ไม่ได้ช้ามาก อ่ะแต่ก็ไม่ได้ไวนะครับดี drip อีกแล้วนะครับแล้วก็ บีบศัตรูอ่าอันนี้ก็ไม่ได้ช้านะกลางๆนะครับสำหรับ skill ที่โดนครับก็จะเป็นการ ทำ damage พิษนะครับ อ่า stun นะครับแล้วก็บีบศัตรูมารวมตัวกันเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มข้างหน้าประมาณเนี้ยมันก็จะบีบ ไปประมาณเนี้ย เออแต่ว่าของจริงต้องทดสอบใน พี วี พี นะครับว่าใช้งานได้ประมาณไหนคือตามที่ผมเคยสอนอยู่เสมอนะครับว่า Ranger เนี่ยมันมีแบบจำกัดลีกเนี่ยนะอยู่ลีกประมาณนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีลดลงนะครับแต่อยู่ลีกไม่สูงเนี่ยตัวนี้ดีนะเอาจริงถ้าลีกไม่สูงเนี่ยผมว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าเพราะว่ามันทะลุด้วยไง โอเคเดี๋ยวไปทดสอบกับ Ranger สามตัวมาดูกันครับว่าทดสอบกับ Ranger สามตัวนะครับแล้วก็นำไปเล่นใน พี วี พี ของจริงเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไงครับ อ่าแน่นอนครับมาทดสอบกับเซตโชมารูที่ ไอ ดี สอง อ่าเดี๋ยวดูกันว่า ใครจะแบบว่าบีบศัตรู stun ได้ดีกว่ากันนะแต่ว่าน้ำไปเจอไฟนะแต่โชมารูนี่จะเป็นธาตุไฟนะครับ อ่านี่เซตโชมารูนะครับ บีบไหมไม่บีบครับหลบได้ครับนี่เราบีบได้นะครับเพราะว่าน้ำชนะไฟนะแถมตัวเซตโชมารูเนี่ยก็ออกมานานแล้วนะครับ อ่าผมทดสอบนะทดสอบบางทีก็ไอทง item อะไรก็ไม่ค่อยได้กดนะครับ นี่ติดง่ายอยู่เพราะว่า น้ำเจอไฟนั่นเองอ่ะส่วนเซตโชเดี๋ยวดูว่า มันจะมาบีบ ฝั่งเราได้บ้างไหมนะ อ่ารอบนี้เพื่อนออกมาผมไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าเราจะให้ดูนะครับว่าฝั่งเขากับฝั่งเราเนี่ยมีการบีบบ้างไหมเนี่ยได้ดูนะนี่เซตโชมารูนะครับ อ่าแต่ว่าเพื่อนออกมาเยอะไปหน่อยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ skill ที่คล้ายคลึงกันนะครับบีบศัตรูนะครับมารวมตัวกันอ่าถือว่าเป็นทางป่วนที่ แปลกใหม่นะจริงๆ skill ออกมานานแล้วนะครับ อ่าบางคนก็ชอบนะบางคนก็ไม่ชอบนะครับ อ่าต่อไปนะครับเจอกับนักบวชหญิงที่ ไอ ดี ห้า มา โอเคอันนี้น้ำชนน้ำนะซึ่งนักบวชหญิงเนี่ยเขาก็มี skill stun อ่ะแต่ว่าเป็น stun ปกติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันว่าใครจะแม่นยำมากกว่ากันนะครับ อ่าตัวนักบวชหญิงเนี่ยเอาจริง stun เนี่ยดูไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ อ่าเดี๋ยวมาดูครับน้ำชนน้ำโอ้แต่นี่ไงคือ เขาตีค่อนข้างหนักนะครับตัวนักบวชหญิงเนี่ยแล้วก็มีความถึกสูงนะความถึกนี่คือสูงมากเลยนะครับตัวนักบวชหญิงเนี่ย เอาจริงเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะอ่าแต่ว่าทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะดูแล้วรอบนี้ไม่ stun กันเลยหรือเปล่า อ่ะ stun อยู่นะแต่เขา stun เรานะครับส่วนสตีฟ stun เขาไหม โอ้โหนี่คือแบบว่า ออก skill stun เพียบเลยแต่ว่าเหมือนจะไม่ติดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมลงน้ำแข็งแล้วกันนะว่าตายบ้างไหมเนี่ยคือ skill เขาเนี่ย หิวเลือดนะครับโอ้โหมันก็เลยบอกว่า ถ้ายืนเกาะกลุ่มกันได้เนี่ยก็แบบ ยากครับอ่ะเดี๋ยวผมตีอีกรอบนึง โอ้โหนี่คือไม่มี damage skill นะเดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่ง ลืมไม่ได้รีวิวหลายวันนะตัวของนักบวชหญิงนะครับ นักบวชหญิง อ่ะผมใส่เกียร์มี damage นะครับแต่ว่าไม่มี damage skill นะแต่การตีธรรมดาเนี่ยถ้า Ranger ไม่มีอมตะนะครับก็ โหดได้อยู่นะตีกันตายอยู่เหมือนกันนะ อ่านักบวชหญิงนะครับฮิวเลือดหลบ skill นะครับ อ่าแล้วก็เป็น stun ทะลุอมตะอ่าไม่ได้มี buff อมตะใช่ไหม อ่าเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะ แต่ว่าเป็นร่าง max ครับผมปั้นมานี่ก็ไม่เสียใจนะผมว่ามันก็ใช้ดีอยู่กันนะป้องกันทีมได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนักบวชหญิงแต่ถ้าเกิดทีมที่ยังต้องการ Ranger ตัวหลักเนี่ยไปปั้น max ตัวหลักก่อนอ่าตามที่ผมสอนเสมอนะ max เนี่ยตัวหลักควรจะเป็นพวกทาง damage ก่อนอ่าแล้วก็พวกทางป่วนทาง buff เนี่ยค่อย ใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบไปก่อนอ่าค่อยๆเก็บสะสมกบนะไม่ใช่ตีบวกนะหลังๆเริ่มมาอีกแล้วนะน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะครับเริ่มมาอีกแล้วนะครับว่าพี่ผมตีบวกไปห้าบวกตีบวกไปสิบจะตีบวกตัวไหนต่อนะครับไม่เคยสอนนะครับช่อง TKrangers นะครับกบต้องครบยี่สิบตัวเท่านั้นนะถึงจะเลือก Ranger มาหนึ่งตัวไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ max สักทีหนึ่งนะ คือหลายคนเจอสภาวะนี้ไงเราเลยสอนได้เลยนะครับว่าเนี่ยมันแบบไอ้นี่บวกแปดไอ้นี่บวกสามไอ้นี่บวกเจ็ดไอ้นี่บวกสิบเอ็ดไม่ max สักทีหนึ่งทีมก็ไม่โหดสักทีหนึ่งนะเพราะเพราะว่าเราดันไปเลือก Ranger ตัวที่เราชอบล่าสุดนะตอนนั้นแต่กบไม่ครบแต่พอหนึ่งเดือนผ่านไปอ่าเราเจอ Ranger ตัวที่มันแบบ เจ๋งกว่าแล้วดันเปิดได้อ้าวเอาไงดีเนี่ยตัวที่แล้วตีบวกไปสิบแล้วเนี่ยกบเหลือสิบตัวทำยังไงดีเออมันจะแบบว่าตัดสินใจลำบากนะ อ่าฉะนั้นเนี่ยเก็บกบให้ครบยี่สิบตัวก่อนครับค่อยตัดสินใจเลือกมาหนึ่งตัวคือมันจะมีช่วงเวลาอดทนนะของเกม Line Rangers นะครับก่อนที่เราเนี่ยจะเก่งกาจอ่าเหมือนแบบหนอนอ่ะกำลังจะฟักตัวมีปีกออกมาเป็นผีเสื้ออะไรประมาณนี้มันต้องมีช่วงเวลาอดทนครับคืออย่าไปแบบตีบวกไปเนี่ยมันอาจจะไร้ประโยชน์เลยนะ ยกเว้นว่าตัวที่เราคาดหวังว่า ตัวนี้แหละมันจะต้องเก่งอย่างยาวนาน อ่าเก่งแบบยาวนานแน่นอนนะครับตัวนี้ก็อาจจะตีบวกได้เลยนะครับแต่มันต้องตัดสินใจดีๆตัวประเภทนี้อาจจะมีไม่เยอะมากคือเป็นประเภทที่เก่งจัดๆนะครับตีบวกไปได้เลยไม่ต้องห่วงอย่างเมลิโอดัสเป็นหนึ่งในนั้นนะครับตีบวกไปได้เลยครับไม่ต้องห่วง อ่า Ranger แบบนี้ตำแหน่งแบบนี้หายากนะครับก็ปั้นได้นะครับปั้นไปเรื่อยๆได้นะแต่ Ranger ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีตัวมาทดแทนได้ง่าย อ่าอันนี้ดูครับพอ มีตัวออกมายืนขวางนะครับตัวของ อ่าสตีฟก็จะยืนได้นานขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูเลยนะครับว่า Ranger เนี่ยเมื่อปะทะกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยบางทีมันโดนขีปนาวุธหรือโดนตีโดยตรงแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับแต่พอมีตัวมายืนขวางปุ๊บ Ranger จะมีความแตกต่างขึ้นนะ อ่าแบบนี้ก็เริ่มจะบีบศัตรูได้เยอะมากขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้ ถือว่า <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นทั้งคู่นะในเรื่องของการทำ stun นะครับโอเคมาดูกับตัวสุดท้ายนะครับอันนี้แพ้ธาตุโอ้แบบนี้ไม่ติดแน่ๆนะคือขนาดเจอ ธาตุเสมอนี่ยังไม่ค่อยจะติดเลยนะครับ เหมือนจะติดดีแค่ธาตุชนะนะครับอ่ะมาทดสอบกับเอเรนครับ ก็ไม่น่ารอดนะน้ำเจอไม้นะครับเอาแค่แบบ สตันให้ติดสักทีหนึ่งอ่ะเอาแค่นี้พอดูว่าจะรอดไหม อันนี้โดนข้ามไปตีป้อมแล้วนะ โอ้โหดูท่าทางจะรอดยากนะครับอ่ะพัดเอาไปก่อน โอเคยิงขีปนาวุธใส่ไปด้วย ทำไมตายครับแข็งแกร่งมากครับสำหรับตัวเอเลนครับมีอมตะด้วยนะ โอเคมาดูกันว่าจะติดสักทีหนึ่งไหม โอ้โหไม่ติดครับไม่ติดหรอกติดยากเหลือเกินนะ คือ Ranger ตามที่บอกนะครับว่าบางตัวเนี่ยโอ้โห skill แบบดูดีมากนะครับแต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยไม่ค่อยดี อ่าเกมนี้นะครับผมก็จะสอนเสมอนะครับว่ายังไงก็ต้องทดสอบเป็นหลักนะครับบางคนดู status นะครับบางตัวเนี่ยพลังชีวิตสูงมากแต่พอใช้จริงครับเปราะบางซะงั้นมีเยอะครับมีหลายตัวนะอ่าพวกแบบพลังชีวิตเดิมสูงมากใช้จริงนี่โอ้โหโดนตีตายนะครับโดนนู่นโดนนั่นโดนนี่เข้าหมดเลยนะครับอ่าอย่างตัวที่มีพลังโจมตีเดิมสูงๆอย่างนี้นะครับใช้จริงตีไม่เข้าก็จะลดประสิทธิภาพลงไปเยอะนะอ่าประมาณนี้บางคนก็จะใส่เกียร์น้องๆเล่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบว่าใส่เกียร์ตีหนักๆไปเลยนะครับแต่ปรากฏว่าเดินมานะครับสะดุดก้อนหินตายขีปนาวุธตกใส่หัวตายโดนดีดหูตายไร้ประโยชน์ครับไม่ได้ช่วยทีมเลยนะอ่าเกมนี้นะครับมันต้อง ปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะครับอ่าแล้วก็ร่วมมือกันนะครับ คือหลักๆเนี่ยจะยืนนานๆมากกว่าอ่าเกมนี้หลักๆเนี่ยใส่เกียร์ให้มันยืนนานๆเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้มันแบบช่วยทีมนะครับทั้งทาง skill นะครับหรือว่า combo ความสามารถก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีการบีบศัตรูครับ ให้เห็นบ้างไหม อ่าต้องบีบศัตรูมารวมตัวกันนะถึงจะเป็น skill ของสตีฟนะครับถ้าเป็น stun ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ อ่า เมริโอดัสนี่บีบแล้วโอ้โหบีบได้อยู่ เออได้อยู่นี่พอใช้เป็นทีมเนี่ยบีบรวมตัวกันนี่จับมารวมเลยนะ โอ้โหมัดกันเป็นก้อนแล้วขายทีเดียวเลยครับ ได้อยู่นะ อ่าถ้าเป็น stun ไกลๆเนี่ยก็จะเป็น เมริโอดัสกับอาริสติกินะครับนี่พอบีบมารวมตัวกันเนี่ยโอ้ยพอใช้เป็นทีมนี้ก็ได้อยู่นะโอ้โหเล่นเดี่ยวนี่แบบว่า ง่อยเปรี้ยเลยทีเดียวนะครับ อ่าเพราะว่าพอปล่อยออกมาเยอะๆนะครับอ่า Ranger พวก buff แม่นยำ skill นะครับอ่าอย่างอาริสติกินะครับก็จะช่วยเสริมนะครับเสริมได้นะ นี่บีบรวมตัวกันอีกแล้วโอ้โหเป็นไง นี่มากองกองกันอยู่ข้างหน้า เจ๋งเลยทีเดียวอ่าแต่อีก skill หนึ่งมันคือ skill ของมูนหมอดูนะ เออมูนหมอดูนะครับมันดึงศัตรูมากองกองกันอยู่ข้างหน้า โอ้ไม่น่าละ Ranger มากองกันเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าแต่ว่าติดไปนิดๆหน่อยๆนะสำหรับ skill ของสตีฟนะครับก็ตามที่บอกแหละว่าการใช้งานมันเป็นทางเสริมนะครับต้องมีทีมที่ดีอ่ะตัวพวกนี้ถึงจะนำมาเล่นได้นะแต่ถ้าเกิดมีตัวที่ดีกว่าโอ้เอาจริงลีกสูงก็แบบว่า ติดน้อยจริงๆนะสำหรับตัวของสตีฟนะครับ นี่หมุนหมอดูใช้ดีนะอ่าใครมีนะมันใช้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ อ่าก็สัปดาห์สุดท้าย มีซีรีส์ตีเพื่อนนะครับแล้วก็จะรีวิวพวก Ranger แสงมืด อ่าอยากเห็นแสงมืดตัวไหนนะครับก็ขอกันเข้ามานะว่าแสงมืดตัวใหม่นะครับอ่าน่าจะเป็น Ranger ทางประมาณไหนนะครับ อ่ามาดูครับสตีฟครับ โอ้โหไม่ค่อยไม่ค่อยไหวนะเอาจริงนะ คือถ้า Ranger นะครับ skill แม่นสักนิดนึงแล้วก็ยืนไกลๆซะหน่อยนะอันนี้โอเคนะครับ อ่าพอมายืนในกลุ่มข้างหน้าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้มีบีบมาเล็กๆน้อยๆได้อยู่ครับ แบบว่าสิบวิติดสักทีนึงอะไรประมาณนี้ โอ้แต่บางทีมันไม่สิบวิไงมันนานนะกว่าสตีฟนะครับจะติดมาสักทีหนึ่งนะ โอ้โหไม่ค่อยติดเลยครับ เดี๋ยวนะแล้วบาวมายากลทะลุไปได้ยังไง อ๋อสลับฟาง อ่าเป็น skill นะครับ สลับฝั่งศัตรูนะครับ คือบางคนเนี่ยจะแบบว่าเข้าใจว่าโห Ranger ตัวนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับ อ่านำมาใช้เนี่ยแบบโหดมากแต่ทีมรอบข้างเนี่ยเขาเจ๋งมากๆ เอออย่างที่บอกแหละว่า Ranger บางตัวนะครับมันนำมาใช้ได้นะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ในทีมที่ดีนะครับแล้วก็ดึงมาเสริมทีมนะครับในจุดใดจุดหนึ่งจุดตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่น้องๆเนี่ยควรจะศึกษาเพราะว่าบางคนเนี่ยถาม Ranger ที่ใช้งานคนละแบบไปเลยอะ่ะ เราก็แบบว่างงมากบางทีเอาตัวป่วนเนี่ยมาเทียบกับตัว damage มันก็ไม่ได้นะมันต้องดูทีมเรานะครับเรื่องของการปั้นทีมเนี่ยมันต้องดูว่าทีมของเราเนี่ยต้องการอะไรอยู่อ่าต้องการ damage เป็น damage ของธาตุอะไรตัวป่วนอยากได้ป่วนประเภทไหนซึ่งป่วนเนี่ยเอาจริงนะเอาป่วนแบบที่ใช้ดีก็พออ่าหลักๆก็จะเป็น Copy จากดาวินชีนะครับแล้วก็ stun นะครับอ่าหรือเปลี่ยนร่างนะครับอ่าก็ใช้ได้นะเปลี่ยนร่างจากตัวของอ่าบราวตัวตลกเนี่ยบทจะติดดีเนี่ยมันก็ติดดีอยู่เหมือนกันนะอย่างตัวบราวตัวตลกนะครับ ซันลี่เห็ดพิษอ่าอันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเห็ดพิษก็ จับเปราะบางนิดนึงเพียงแต่ว่าเขายืนไกลนะครับ อ่าผมปั้น max ไปแล้วนะครับ นี่วันนี้นะครับเกียร์ อ่า เลี้ยวนาดนะครับช่องตกแต่งที่เพิ่งเปิดได้มาสุดท้ายนำมาใส่ให้สตีฟ เออเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งพอดีนะ เดี๋ยวก็ถอดออกครับเอาไปใส่ตัวอื่นเอออย่างตัวเห็ดพิษก็รออนาคตครับรอ combo ในอนาคต คือถ้าเกิดมีตัวเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะนี่มีบีบอยู่งั้นนะฮะมา ได้อยู่ครับ นานทีปีหนครับจะบีบมา กองกองกันอยู่ข้างหน้าบ้างนะครับ โอ้แต่เดือนนี้ผมอยากได้เกียงจริงนะ แต่ได้มาก็ตัดสินใจลำบากนะครับเพราะว่าเกียร์รอบนี้เนี่ย น้ำเต้านะครับกับไอศครีมเนี่ย ใส่กับ Ranger ทางป่วนเนี่ยบอกเลยนะครับว่า เฮ้ยใช้ได้นะ อ่ายืนก่อนครับ ยื้อกันไปเรื่อยๆนะครับนี่สังเกตว่าผมเนี่ย หันมาใช้แสงมืดนะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบพลึบเลยนะ ในทีม B นะครับ นี่สี่ตัวเลยทีเดียวเป็นตระกูลเวลร้อยสี่สิบหมดเลยนะครับ อ่าแล้วพวกนี้จะเป็นทางแร่หนืดนะครับแต่ละตัวใช้ดีหมดเลยนะ ฉะนั้นอย่ามองข้ามครับคือแบบเนี้ยมันจะนำมาเสริมทีมแต่บางคนเนี่ยใช้มาเป็นตัวหลักเวลร้อยสี่สิบเนี่ยบางทีเดินออกมาตายเดินออกมาตายเนี่ย มันก็เลยอาจจะช่วยทีมได้ไม่มาก อาจากนั้นอย่างที่บอกครับ ปั้นตัวหลัก max ก่อนนะครับแล้วค่อยหาตัวเสริมดีๆนะครับในทางต่างๆนะครับ combo ก็ได้อะไรก็ได้นะ มันก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับตัวของสตีฟนะครับเครื่องชงกาแฟยักษ์ เอาตรงนะ ลีก Master ขึ้นไปไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับก็ติดไม่ค่อยดีมากนักครับแม้ว่าผมจะใส่เกียร์ชิ้นนี้แล้วนะอ่าเพิ่มอัตราความแม่นยำ skill นะครับแล้วก็ใช้อลิสติกิเนี่ยช่วย buff ด้วยนะครับอันนี้สามสิบห้าเปอร์นะครับแล้วก็อลิสติกิเนี่ยช่วย buff นะครับแม่นยำ skill อีกสามสิบห้าเปอร์นะครับก็ยังไม่ได้ติดดีเท่าไหร่ก็เหมือนตามที่เคยบอกนะครับว่า Ranger เนี่ยบางตัวมันแบบแม่นน้อยมากๆเนี่ยใส่เกียร์เข้าไปนะครับให้เพื่อน buff นะครับแล้วก็ตีบวกศักยภาพแต่นี้ผมไม่ได้ตีนะ มันก็จะช่วยได้ประมาณนึงก็จะไม่ได้แบบถึงขั้นโหดมากจะไปเทียบกับ Ranger ประเภทที่แบบว่ามันแม่นเดิมอยู่แล้วก็ไม่ได้นะอ่าบางตัวเนี่ยมันแบบแม่นเดิมน้อยมากก็เสริมไปนิดนึงมันก็เพิ่มไปนิดนึงนะครับตามที่เพิ่มเข้าไปนะเอาวันนี้ประมาณนี้ครับอ่าก็ลีกไม่สูงมากนักตัวนี้ยังใช้ได้ดีอยู่อ่าเพราะว่ามี damage พิษที่ใช้ได้นะครับแล้วก็อ่า stun เนี่ยลีกนั่งน่าจะติดได้ดีแหละแต่ลีกสูงก็ตามที่เห็นนะว่าติดน้อยลงเยอะมากจริงๆนะครับอ่านานๆติดทีนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่าอยากจะเห็นการรีวิวนะครับของ Ranger ตัวไหนนะครับก็สัปดาห์หน้านะครับก็จะเริ่มเป็นแสงมืดแล้วนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ